พูดกับบอกไอ้เลยเดี๋ยวก่อน
ตั้งแล้วนะนี่รถเฉพาะรถที่ เป็น ไอ้คันเนี้ยมัน พาไปขายก่อนพาไปขาย คือรถ เขาคนที่ขี่รถมาก่อนแล้วเขาก็คนไหนปุ๊บไอ้คนที่จะลง คือลง
รถหลังนี่คือลักษณะ
แต่ต้องรอเขา
เดี๋ยวพี่ดูให้ละเอียดให้เขา ไม่เป็นไร ไปเดินเข้าไปเดินไปหลังนี่มาดูเดินเข้าไประหว่างรถสองคันเนี้ย วางนะเข้าวางเลย
เกี่ยวกับรถหาดใหญ่นะครับเราหาดใหญ่ก็ได้จับกลุ่ม นะครับที่มาตระเวนลักรถจักรยานยนต์ในพื้นที่หาดใหญ่ นะครับ ก็วันนี้ได้กลุ่มหนึ่ง นะครับ คือเราอุทัยใช่ไหมอุทัยนี่คนที่ไหนเนี่ยเรา
สุพรรณครับ
สุพรรณแล้วมาอยู่ที่ไหนหาดใหญ่เนี่ย
อยู่ แยกของหวาน
แยกคงหวะมาทำอะไร
มาทำงาน
ทำงานที่นี่
ครับผม
อายุเท่าไหร่แล้ว
อายุ24 ปี
24 ปีนะแล้วเรา เมธาวุฒิอายุเท่าไหร่ตอนนี้
ครับ
19เด็กที่ไหนล่ะ
บางบัว
บ้านพลุทุ่งลุงใช่ไหม คือพฤติการเนี่ยนะฮะสองคนนี้ก็จะขี่รถมาด้วยกันนะครับ แล้วก็ตระเวนหาตามห้างสรรพสินค้านะถ้าเกิดพบคันไหนจอดอยู่แล้วมีกุญแจเสียบทิ้งไว้เนี่ย นะจากอุทัยก็จะลงมาขับรถไป นะครับ ก็ไปขายมั่งจำนำมั่งนะครับ ก็คันเท่าไหร่แล้วเรา
แล้วแต่
แล้วแต่จะเท่าไหร่ล่ะอย่างฟีโน่เท่าไหร่
2,000 3,000
ฟีโน่ 3,000 แล้วเวฟเนี่ย
2,000
2,000 แล้วเงินไปทำอะไร
จ่ายค่าห้องเที่ยวห้อง
จ่ายค่าห้องเที่ยวมาก นะครับ ก็ถือว่าเป็นการ จับกลุ่มนะครับ ก็ถือเป็นแก๊งได้นะครับในการรถมอเตอร์ไซค์ของหาดใหญ่ นะครับ ซึ่งก็จะดำเนินการต่อไปนะครับ ในการที่จะกวดขันจับกลุ่มไม่ให้มีกลุ่มที่ สร้างความร้อนให้กับประชาชนนะครับ ในการที่มาลักรถจักรยานยนต์ของผู้จัดชนทั่วไปนะครับ ก็ ผิดคือผิดนะ เพราะเมื่อผิดแล้วก็ต้องรับผิดนะครับ ถ้าเกิดออกมาแล้วก็ต้องแก้ไขปรับปรุงตัว นะ ไม่มีก็อย่าไปใช้ นะหนุ่มนะแล้วรถของเราไหนรถเรา เองไปไหน
รถอยู่ห้องครับ
อยู่ห้อง อ๋อ
เล่นครับแต่ตอนนี้ไม่เล่นเลยครับผมทำงานทุกวัน
เล่นยาด้วยเคยเล่นยา
เคยเล่น
แล้วหนุ่มอ่ะ เคยเล่นยาแล้วเดี๋ยวนี้เล่นไหม อ่ะตรวจฉี่ได้ไหมเนี่ยถ้าฉี่ม่วงทำไง
ตรวจแล้วครับ
ตรวจแล้วอ่ะ